น้องปอยลูกท่าเรือครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตอนนี้เธอมาถึงภายในเมืองแล้ว
เอ้ย มาถึงวังบางเงา เข้า ตำหนัก เห็น องครักษ์ ข้าหลวง ทั้งปวง หลับ มาถึงห่วง ย่องเบาๆ เข้า ที่ลับ ย่องขยับแอบบัง ข้าง บัญชร เฝ้ากล้ากล้า กลัวกลัว ยืนตัวสั่น เห็นพระองค์ทรงทาน ที่บรรจทน แล้วเงื้อดาบ กำมัน จะฟันฟอน ขยับ ย่องปรารถนา คิดรัง หุย ตายจะ เดี๋ยวละสิ
หวังเอาชีวิต
ฮะ เราสิงหาปาน นี่นะหรือ คือสมยัง ว่านาง ปาน
ขนาดเห็นปานยังตกใจ ถ้าเห็นไฝจะขนาดไหนนะพี่น้อง
ใจ เป็นพานแต่ใบหน้า มีราศี หล่อจังเลย เขินนะ พี่ คะ ลักขณัง ไม่ราคี ไม่น่าจะมีน้ำพระทัย ใจโหดร้าย อีนรสิงห์หน้าปาน มึงฆ่าพ่อกู
หันมาจับอาวุธอีกครั้ง
มือถือดาบกระชับมัน จะฟันฟาด หมดโอกาสก็ จะฟัน ดังมั่นหมาย มึงไม่รอดแน่หน้าปาน คืนนี้ คืนหนึ่งถึงที่ตาย จิตมุ่งหมายแน่นอนจะฟอนฟัน
หวังเอาชีวิตไหวไม่ทันไหว
โถ่เว้ย
ไอ้หนุ่ม นี่เจ้าเป็นใครกัน บังอาจบุกเข้ามาในตำหนักของเรานรสิงห์หน้าปาน โดยที่ไม่กลัวตาย มึงมีชื่อว่าอะไรวะ
กูมีชื่อว่าสุริฉันเว้ย
ไอ้สุริชัน
ไม่วะ
ใจกล้าดี บุกเข้ามาในตำหนักของเรา เจ้าไม่กลัวทหารของเราจะ
โถ่เว้ย
เต๋อ คุณเต๋อ ไอ้เต๋อ
ตอนนี้เหตุการณ์ปกติไม่หมดศัตรูก็ไม่มีเดินผ่านพะยะค่ะ
มดสักตัวก็ไม่มี
ไม่มีพะยะค่ะ
มึงดูสิตายแล้วมั้งน่ะใหม่น่ะ
โอ้โหไม่ ตายแป๊บเดียว เอ็นขึ้นเป็นดุนเลยนะ
อย่าทำฉันจะไม่อยากเสียความบริสุทธิ์
กูปลุกมึง
นู่นมึงดูสิ ใช่พ่อมึงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูให้
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามาด้วย
ขอเดชะ ไม่ใช่พ่อกับผมฉัน
ใช่ไหม
ไม่ใช่ รูปร่างตะป๊อกนี่สง่าว่าเยอะ ไม่ได้ใกล้เคียงตะป๊อกเลย
แต่ป๊อกรูปร่างเป็นไง
รูปร่างจะท้วมๆพุงป่องๆใส่หมวกบ้างใส่แว่นบ้างเดินแบบเด็กฮิปฮอป
พอได้หนูพอ ไอ้คนที่เขารู้จักพ่อก็ดี ไอ้คนที่เขาไม่รู้จักเขาจะว่ากูรูปร่างยังไงไอ้ควาย
ขอเดชะ ตอนนี้มีคนบุกเข้ามาแล้วพี่ค่ะ
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว สมแล้วที่ตะป๊อกว่ามึงเป็นควาย
มึงขำอะไร
ขำควาย
ใครจะไปดีเหมือนมึงเลยอีงูเหลือมอิ่มหมา
ถึงกูเป็นงูเหลือมนะกูก็นอนกับพ่อมึงทุกคืนนะ
โอ้โห
วันนี้พอกูเรียกงูเหลือมแล้วเนี่ย
ไอ้สุริชัน
อะไรวะ
เราแปลกใจนะ เราเคยไปสร้างความแค้นอะไรให้กับเจ้า ทำไมเจ้าจะต้องลักลอบเข้ามาในตำหนัก เพื่อหวังที่จะเอาชีวิตเราด้วย
<laughs> มึงนี่ก็ถามแปลกนะ ถ้ากูสุริฉันไม่มีเรื่อง กูจะมาเหยียบถึงที่นี่เลย
พี่หนูกลัว
เวน และฉีกแม่งจริงๆจังๆเหี้ย
อะไร
หนูกลัวพี่
คือจริงๆอะมึงเล่นแค่เป็นทีก็ได้ไม่ใช่มึงฉีกจริงๆอีปุ๊กอียิบหาย กูก็เพิ่งจะเย็บมาเนี่ย
แม่ลิเกมันก็ต้องจริงจังสิครับพี่ขา
และขาดขนาดนี้ยิบหายร้านเขาจะเย็บให้กูยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวกูเย็บให้เอามานี่
ไม่ต้อง
ทำกับเขาดีๆเขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงนะเนี่ย
ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะได้ชีวิตเรานักแล้ว ก็ได้ เราจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง แต่เราจะบอกเจ้าไว้ก่อน ว่าตอนนี้เราได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเราจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และจะบวชเพื่อเป็นราชกุศล ต่อองค์พระราชบิดาสุรศรีแห่งศิลานคร แต่ถ้าเจ้าอยากได้ชีวิตเรานักแล้ว ก็เอาสิว่าสุริชัน กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้ง กลับบ้านไปซะ และไปเกณฑ์พ่อแม่พี่น้อง ไปรอคุณนรสิงห์หน้าปานที่เขาช่องแคบได้เลย
เออไอ้หน้าปาน มึงจำคำพูดของมึงให้ดีก็แล้วกัน มึงเป็นคนให้โอกาสกูเอง กูหวังว่าราชสีห์อย่างมึง คงจะไม่เปลี่ยนอาหาร มากินน้ำข้าวนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้สุริชัน
ไอ้เยิน
ไอ้อ้วน
ไอ้หน้าแล้วไอ้หูตั้ง
หญิง
ไอ้พุงป่อง
เฮ้ย ยอมไม่ได้เว้ย เมื่อวาน